คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งกับช่องเฮียเสือน้ำแตกวันนี้เรามาเล่นเกมนี้ครับ Animal Racing โอเคครับผมวันนี้เฮียมีทุนอยู่ที่300 บาท มาวันนี้จะเป็นยังไงมาดูกันเลยดีกว่า มาดูกฎกติกาครับโอ้โหมี ค่ายนี้ดังครับ FC นะครับดังเกมดันเหรียญนะแต่วันนี้เราไม่เล่นหรอกเรามาเล่นเกมนี้ดีกว่า Animal Racing ตารางการจ่ายเงินนะ ดูไปคร่าวๆไปดูเป็นอย่างนั้นแหละครับผม ได้รู้ว่าสัญลักษณ์ต่างๆเป็นยังไงครับ โอ้โห อัตราการจ่ายเงินนะครับ88แบบครับผมโอ้โหเยอะแยะมากมาย ทุน300นะ โอ้โหเดิมพันสูงสุดได้เป็นพันเลย 1,700 เลยเหรอ 2,000 โอ้ผมมีอยู่300ก็ เดี๋ยวก่อนนะ สัก8 บาท22 8 บาทโอเค8 บาทแล้วกันโอเคลุยกันเลยครับผมโอ้โห scatter เข้าไหมโอ้โหวิ่งเข้ามาถึงได้เลยครับ วายมาก่อนเลยตกมาเอ้ย ก็อย่าลืมนะครับใครสนใจเกมสล็อตออนไลน์สนุกสนุกอย่างที่ผมเล่นก็นี่เลยตามลิงก์ข้างล่างเลยนะเอ้ยมาครับมา ทุน300นะครับผม bet 8.8 บาท ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับลองดูครับเกมค่ายนี้ก็ดังเหมือนกันนะหลายเกมเลย มาดูซิว่าเป็นยังไง ชื่อว่าเกม Animal Racing นะครับผม ของค่าย ฟ้าชัย มา โอ้โหมาครับผม หยุดครับผมอย่างนี้ เงียบครับอย่างนี้ ทุน300นะ โอ้โหวายออกข้างหลังครับผมวายไม่มาข้างหน้าเลยนะ เอ้ยมาครับมา เบาๆอยู่นะ ทุน300การลงทุนครับมีความเสี่ยงครับ ใจเย็นนะครับผมเล่นสล็อตออนไลน์ก็ใจเย็นๆกันไปเล่นเพื่อความบันเทิงนะอย่าถือว่าเป็นการพนันนะถ้าถึงการพนันก็หมดสิครับแต่ถ้าความบันเทิงก็สนุกสิ มาเอ้ยโหวายมาตรงกลางเลยนะ โอ้โหมาน้อยครับ หรือว่าผมปรับ bet น้อยไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหมาซีนี่สวย ตกอีก โอ้โหมาต่อครับคอมโบ2ละ มาไหมโอ้โหหยุดครับวายเยอะเลยนะเกมนี้ ไม่มีวายเลยครับตอนแรกก็มีวายตลอด มาซิมาซิ มาไหม ใจเย็นนะครับผม ทุน300นะโอ้โหเหลือแค่100โอ้โหมาครับอะไรกันเลสซิ่งครับวายครับโอ้โหวายแถวครับ โอ้โหได้อยู่ครับได้อยู่โชคดีครับ มีโบนัสพิเศษด้วยโอ้โหมาอีก โอ้โหจบครับอย่างนี้ โอ้มีครับมีขวดน้ำมันโอ้โหโชคดีครับ โอ้ล้อครับรอรถมาเอ้ยโชคดีครับ โอ้โหเงียบไหมโอ้โหเงียบครับเมื่อกี้เสียดายเลยครับ โอ้โหมาอยู่หลังสุดนะ เฮ้ยเกมนี้ก็สนุกดีนะครับผมชื่อว่า Animal Racing นะครับของค่ายฟาชัย โอ้มาครับผม คุณ300ครับตอนนี้เหลือ100กว่าแล้วครับ scatter เข้านะ ไม่รู้เหมือนกัน scatter เอา2แล้วครับผม2ละ2มาอีกไหมมาอีกไหมมา3แล้วครับต้องเป็น4มาครับหรือไงครับเกมนี้ อ๋อ ได้ไหม scatter ต้อง4นะอ๋อ3แล้วครับผมโทษทีครับ3ก็ได้เหรอมา ยินดีต้อนรับ12รอบครับผมมาเลยโอ้โหวิวายมา รอบแรกครับ โอ้โห วาย8ตัวเมื่อกี้12นั่นเป็นตัวสะสมวายครับ บวกอีกโอ้โหมาครับ เป็น16ครับโอ้โหวายเพียบ เป็นยังไง มาครับได้ครับอย่างนี้3แถว ตกมา เฮ้ยคูณไปเรื่อยครับ โอ้โหเท่าไหร่เนี่ยอยู่หูไปแถวครับ ตกมา โอ้โหมาครับนี้32วายแล้วครับตอนนี้40เลยครับโอ้โหวายไม่ทำอะไรครับสะสมไว้ทำไมไม่รู้เหมือนกันนะครับลองดูครับ ได้ครับอย่างนี้ ผมมีคูณ2คูณ3คูณ4คูณ5คูณ8ครับผม ตัวคูณ free spin นะ โอ้โหหมดรอบครับผม โอ้โหรอบนี้ได้มาครับผม12รอบได้มา120บาทนะ มาดูกันต่อครับผม ยังไม่ได้ทุนคืนเลยนะครับผมโอ้โหอะไรนะครับเกมนี้ ได้อยู่นะอยู่ ขอให้ทุนคืนก่อนไหมตอนนี้ กำไรยังไม่มาเลยนะครับผม ยังไงครับเกมนี้เอ้ยเงียบครับ ต่อสิโหยังเงียบอยู่นะครับ โอ้โหเอาไงครับผมตอนนี้เหลือ200กว่าบาทแล้วครับผม เจสเตอร์เข้าหนึ่งตัวครับ ก่อนนะครับผม รู้สึกออกมาต่อเลย เหลือทุนอยู่200นะ เล่นกับเฮียต้องใจเย็นครับดูเฮียเล่นก็ต้องใจเย็นๆเหมือนกันนะครับผมว่าเป็นยังไง ไม่รู้ว่าวันนี้จะหมูหรือจ่า เงียบครับโอ้โหเอาละครับผม free spin ไปเลยกันครับผมตอนนี้ไม่ใช่ครับเป็น auto กัน50รอบครับ ลองดูเผื่อมีอะไรดีครับ สลับกันดูนะครับผมเป็นกดเองบ้างเป็น auto run บ้างครับผม โอ้เงียบครับ160แล้วครับตอนนี้ ได้ครับอย่างนี้เอ้ย มาน้อยครับผม โหเงียบเลยครับมาอีกไหม โหอันนี้วายไม่มีอะไรครับ เต่ากระต่ายโอ้โหได้ครับได้ในโตไปครับ ไปตัดนะครับผมโหเงียบอยู่ เหลือ130แล้วครับโอ้โหว่าไงครับวันนี้ เอ้ย ชื่นใจหน่อยครับ เอ้ยได้ครับโอ้โหได้น้อยมากครับผม ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ142 บาทครับตอนนี้ วันนี้แสงจะแย่ครับวันนี้ผมว่า ได้มาเกือบ6 นาทีครับ8 นาทีแล้วครับผมเล่นมา8 นาทียังไม่ได้อะไรเลยครับผม ได้มา70 บาทครับ ยังใจชื้นหน่อยนะ เฮียเริ่มจะไม่ไหวแล้วโอ้ยมีกี่วายเยอะครับผมเมื่อกี้ ไม่ไหวแล้วครับวันนี้เฮีย จะรอดไหมเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหได้มา400ครับโอ้โหอะไรครับกระต่ายครับโอ้โห400กว่าบาทครับ โอ้ยรอบเดียว400เลยนะครับผม โอ้โหสุดยอดครับผมโอเคเลยนะครับแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ได้มาแค่นี้ก็พอใจแล้วครับผมเราเจอกันรอบหน้านะครับสวัสดีครับผม